สวัสดีค่ะ กลุ่มเก้านะคะ วันนี้กลุ่มเก้าจะมาพูดสรุปเกี่ยวกับพรบสถานบันเทิงหรือสถานบริการค่ะ สถานบริการนะคะ หมายความว่า สถานที่ตั้งขึ้นเพื่อให้บริการโดยหวังผลประโยชน์ในทางการค้ามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานเต้นรำ รำวง เป็นธุรกิจประเภทที่มีและประเภทที่ไม่มีผู้บริการ สอง สถานที่มีอาหาร สุรา น้ำชา หรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่ายและบริการ โดยมีผู้บำเรอสำหรับปรนนิบัติลูกค้า สาม สถานอาบน้ำ นวด หรืออบตัว ซึ่งมีผู้บริการให้แก่ลูกค้า
พรบสถานบันเทิงหรือสถานบริการ สถานที่ซึ่งผู้บริการได้ขึ้นทะเบียน และรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทย ประเภทการนวดไทย ตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคศิลปะ หรือได้รับยกเว้นไม่ต้องขึ้นทะเบียน และรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรค เช่น การแพทย์แผนไทย และการนวดแผนไทย สถานที่เพื่อสุขภาพหรือเพื่อเสริมสวยที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศ กำหนดโดยความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะต้องมีลักษณะของสถานที่ การบริการ หรือผู้ให้บริการ เป็นไปตามมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศ กำหนดโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรี
ข้อห้ามต่างๆของสถานบันเทิง ห้ามไม่ให้ผู้ใดตั้งสถานบริการ เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ในการพิจารณาอนุญาต ให้พนักงานเจ้าหน้าที่คำนึงถึงประวัติการกระทำความผิดต่อกฎหมายของผู้ขออนุญาต ห้ามไม่ให้ผู้รับอนุญาตตั้งสถานบริการยินยอมหรือปล่อยละเลยให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้ามาใช้บริการ ข้อเปรียบเทียบสถานบันเทิงและร้านอาหาร สถานบันเทิง หนึ่ง ห้ามอยู่ใกล้สถานศึกษา วัด โรงพยาบาล หอพัก สอง ปิดภายในเวลาไม่เกินตีสอง สาม ถูกตรวจสอบในฐานะสถานบันเทิง ร้านอาหาร หนึ่ง เปิดได้ตลอดเวลา สอง จำหน่ายสุราได้ สิบโมงถึงเที่ยง และ ห้าโมงถึงเที่ยงคืน
ลักษณะสถานบันเทิงนะคะ หนึ่ง มีพื้นที่เต้นรำไม่แคบจนเกินไป สอง มีอาหารและเครื่องดื่มบริการตลอดเวลาทำการ สาม มีสถานที่อาบน้ำและอาบอบนวดค่ะ สี่ มีการจัดแสดงอย่างอื่นเพื่อความบันเทิง เช่น ตลกค่ะ และดนตรีสด ค่ะ กลุ่มเก้าก็ขอจบการนำเสนอเรื่องพรบสถานบันเทิงและบริการไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ